ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ทางช่องล็อกกิ๊กพารวยอยู่ในตอนนี้เนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับล็อกกิ๊กอีกเหมือนเดิม กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ยังติดตามทางช่องทางช่องล็อกกิ๊ก แล้วก็ สนับสนุนโดยการเบิ่งคลิปของล็อกกิ๊กจนจบเนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์ที่เข้ามาใหม่และคนเก่าเนาะขอบพระคุณหลายๆ เลขทุกตัวเนาะค่ะเอามาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเด้อค่ะมื้อนี้ล็อกกิ๊กก็จะมีแนวทางลาวพัฒนาของเซียนหนุ่มมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามอีกเหมือนเดิมเนาะค่ะมื้อนี้ลาวพัฒนาเฮาสิออกสองทุ่มครึ่งนี้ ล็อกกิ๊กอาจสิลงช้าแหน่จักหน่อย ค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะที่ยังติดตามเซียนเซียน หลายๆคนที่ล็อกกิ๊กเอามาลงก็กราบขอบพระคุณหลายๆสำหรับแนวทางที่ให้มาวางทางช่องล็อกกิ๊กเด้อจ้าเด้อ สำหรับเซียนหนุ่มนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็เลขเนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของมื้อนี้กันเนาะค่ะว่ามันสิเข้าสิปังต่องวดบ่น้อ ผู้ใดได้ผู้ใดหมานเมื่อคืน วันจันทร์ที่ผ่านมากะเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจล็อกกิ๊กแล้วก็เซียนหนุ่มแหน่เด้อค่ะ ผู้ใดปังผู้ใดหมาน ค่ะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี หลายๆค่ะที่ ติดตามรับชมรับฟังอย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อค่ะเด้อไปค่ะเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเซียนหนุ่มกันเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเซียนหนุ่มเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเลขแนวทางอ่าของมื้อ มื้อวันจันทร์เนาะค่ะ มื้อวันจันทร์ที่ผ่านมาวันที่สิบหกเนาะค่ะ ของเซียนหนุ่มเพิ่นก็วิ่งเนาะตัววิ่งเข้านะคะ ตัววิ่งเข้าแล้วก็ตัวตัวล่างสามแปดก็เข้าตรงๆเนาะค่ะ แต่อาจจะไม่ได้เป็นตัวเน้นตัวเจาะให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับ เอฟ ซี ของเซียนหนุ่ม ถ้าผู้ใดวิ่งรูด หรือผู้ใด มัก ตัวที่เพิ่นให้มาอาจจะบ่ได้เป็นตัวเน้นตัวเจาะก็ อาจสิได้กันอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางของวันจันทร์ที่ผ่านมาเลขเพิ่นเข้าเนาะค่ะ เลขเพิ่นเข้า ปังๆมันๆเด้อค่ะ ผู้ใดติดตาม เซียนหนุ่ม เซียนหนุ่ม วิ่งสามก็เข้าไปตรงๆเลยเนาะค่ะสามแปดแบบบ่ต้องกลับล่างลาวพัฒนา ค่ะ นี่เป็นตัวเลขแนวทางของ เซียนหนุ่มเนาะค่ะค่ะ ลาวพัฒนาวันที่สิบแปดก็คือมื้อนี้เนาะ วันนี้เจอกันสองทุ่มครึ่งเพิ่นก็ให้แนวทางมาแล้วค่ะ มาเบิ่งแนวทางทางช่องล็อกกิ๊กอีกช่องหนึ่งเนาะสำหรับเซียนหนุ่มเพิ่นให้มาแล้ว ปังปังมันมันๆต่องวดเด้อค่ะ สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของเซียนหนุ่มแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ที่เขาเพิ่งเข้ามาติดตาม หรืออาจจะเพิ่งเป็นแฟนคลับเซียนหนุ่มใหม่เนาะ ก็เบิ่งแนวทาง ย้อนหลังเบิ่งก่อนเนาะของเพิ่นเข้าไปเนาะค่ะ วันจันทร์ เต็มๆเลยเนาะสามแปด นี่ก็จะเป็นแนวทางตัวใหม่ รับหน้ารับหลัง แคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องมื้อแลงนี่สองทุ่มครึ่งลาวพัฒนากับเซียนหนุ่มเนาะ วิ่งรูดสี่กับห้า สองตัวหกหางสี่เก้า ห้าเก้าสี่ศูนย์ห้าศูนย์ สี่หนึ่งห้าหนึ่งเนาะค่ะ ตัวเน้นตัวจอเพิ่นก็มีอยู่สี่หางเนาะค่ะสี่คู่ก็จะมีสี่เก้าห้าเก้า สี่หนึ่งแล้วก็ห้าหนึ่งเนาะค่ะ เอาไปเป็นแนวทางสำหรับ สองตัวสี่หางนี้เนาะค่ะ เลขเบิ้ลเพิ่นก็มีสี่สี่กับห้าห้าจ้ะ สามตัวสี่หาง สี่ห้าเก้าสี่ห้าศูนย์ สี่ห้าหนึ่ง แล้วก็สี่สี่ห้าเนาะค่ะ ตัวนี้ตัวจอสามตัวเพิ่นก็สี่ห้าเก้าสี่ห้าหนึ่งเนาะค่ะ มักกะจัดเนาะค่ะ จัดโหลดบ่มักก็เลย <laughs> เอามาเป็นแนวทาง เลขทุกตัวมีเขามีหลุดเด้อพี่น้องเอ้ย ล็อกกิ๊กกะ ขอฝากแนวทางของเซียนหนุ่มเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นเซียนเซียนใดกะ ขอฝากแนวทางไว้แล้วก็ไว้พิจารณา เอาไปเบิ่งไปแย่งกันเนาะแล้วก็ เลขบ่เข้าบ่ปังล็อกกิ๊กก็ขอกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะสำหรับหลายๆเซียนถ้าบ่เข้าบ่ปัง ของล็อกกิ๊กก็คือกันเด้อค่ะเด้อ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่เข้ามาติดตามทางช่องล็อกกิ๊กคือเก่าเนาะ ให้เป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์ในการ วางแนวทางเนาะค่ะ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้เซียนๆหลายๆเซียนเนาะค่ะบ่เข้าบ่ปังก็เข้ามาติดตามให้โอกาส กันเนาะ ก็ล็อกกิ๊กก็ บ่มีหยังหลายแล้วค่ะกราบขอบพระคุณแฟนคลับนะคะ อย่าลืมแคปหน้าจอเด้อค่ะ กราบขอบพระคุณแล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงวันนี้ก็ล็อกกิ๊กก็กราบสวัสดีค่ะ